รุ่นต่อไปงานหนังช้างอีกสักหนึ่งรุ่นนะคะ รหัส เจ็ดหกสามหก ค่ะคุณพี่ช้อปปิ้งใบนี้ไซส์ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในบรรดาแบบช้อปปิ้งทุกรุ่นเลย แล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมก้นจีบ ใช้หนังเยอะมากใบนี้ แต่น้ำหนักเบามากนะคะ งานหนังช้างนะ คุณพี่ท่านใดที่อยากจะลองใช้หนังวัวแท้ แต่ว่ากลัวในเรื่องของน้ำหนัก คุณพี่ให้เริ่มจากงาน no logo ก็ได้ หรืองานหนังช้างนะคะสองตัวนี้น้ำหนักจะเบาที่สุดนะคะ คุณพี่ใช้ไปแล้วก็เวลาคุณพี่ชินกับงานหนังวัวแท้แล้ว คุณพี่ก็จะขยับมาใช้ได้ทุกหนังเลย รหัส เจ็ดหกสามหก ค่ะ ฐานกระเป๋าตัวนี้ค่ะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วครึ่ง สิบสี่ นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ หก นิ้วเต็มค่ะ ใบนี้คือใหญ่ที่สุด จัมโบ้ที่สุดในบรรดางานหนังช้างทั้งหมดนะคะ ใบนี้ MacBook Air ใส่ได้ด้วยนะคะ งานโน้ตบุ๊กนะ ใครที่ใช้เป็นกระเป๋าทำงานนะคะ ใส่เอกสารใส่โน้ตบุ๊กได้ งานหูนะคะจะเป็นงานหูกลม หูของเขาหิ้วได้ คล้องแขนได้ แล้วก็เข้าไหล่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสายสะพายยาว cross body ให้ด้วยสำหรับคุณพี่ท่านใดที่อยากจะ cross body ก็พับหูลง แล้วก็ใส่สายเกี่ยวสองข้างซ้ายขวาตรงนี้ได้เลย ด้านข้างกระเป๋านะคะ จะแต่งเป็นลวดลายแฟชั่นแบบนี้ ด้านหน้า เป็นงานถักเบาๆแบบนี้นะคะ เป็นงานถักด้วยหนังทุกชิ้นส่วนจะเป็นงานหนังแท้ทั้งหมด รหัส เจ็ดหกสามหก ตอนนี้กัญญามีสีดำและสีแทนค่ะ สองสีสุดท้ายค่ะ สายสะพายยาวหนึ่งเส้นนะคะ ปรับระดับด้วยตัวเลื่อน ช่องใช้งานภายในค่ะ เป็นช่องใช้งานมาตรฐาน สอง pocket ด้านหน้า ซิปผนังด้านหลัง แล้วก็ซิปผนังกลางค่ะ คุณพี่ ช่องใช้งานคือโล่งกว้างค่ะ ทุกช่องใช้งานนะ ซิปผนังกลาง ซิปล้วงหลัง MacBook ใส่ได้นะคะ แล้วก็แท็บเล็ตหน้าจอ สิบ นิ้ว อันนี้ใส่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยด้านหลังค่ะ หนึ่งช่องซิปล้วงนะคะ ใบนี้จะออกแนวทรงแบบกระเป๋าทรงนิ่มนะคะ ทรงนิ่มยืดหยุ่นสูงคุณพี่ รหัส เจ็ดหกสามหก ค่ะ สองสีพร้อมส่ง ดำและแทนค่ะ ดำและแทนนะคะ เจ็ดหกสามหก ค่ะคุณพี่